แล้วก็เขาบอกว่า ให้เงยหน้าขึ้น วิธีการคือให้เงยหน้าขึ้น ไม่มีสี ไม่มีกลิ่นไม่มีรสอะไรใดทั้งสิ้น
ครับ
การดื่มให้เงยหน้ามองขึ้นบนฟ้า
นี่ครับคุณผู้ชมอย่างที่เราทราบข่าวกันดีนะครับถ้าใครติดตามอาการป่วยของพี่เมฆวินัยไกรบุตร แน่นอนว่าเป็นโรคตุ่มน้ำพองนะครับแล้วโรคนี้เนี่ยก็กำเริบอยู่บ่อยครั้งนะครับตอนแรกช่วงแรกเนี่ยดูเหมือนว่าจะรักษาหายขาดไปแล้วแล้วก็กลับมา มีอาการนะครับตุ่มเนี่ยขึ้นตามตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับใบหน้าเนี่ยก็บวมต้องกินยารักษาอยู่นะครับแล้วก็หมดค่ารักษาเนี่ยไปเป็นจำนวนมากแล้ว ล่าสุดครับมีอีกหนึ่งทางครับทางไหนที่เขาว่าช่วยรักษาได้นะครับพี่เมฆก็ลองทุกวิถีทาง ทางล่าสุดครับ เหล็กไหล เขาบอกว่ากินน้ำเหล็กไหลเนี่ยอาจจะช่วยเรื่องตุ่มน้ำพองได้ ดารารุ่นใหญ่อย่างพี่เมฆวินัยก็ไม่รอช้าครับลองกินน้ำเหล็กไหลครับหวังช่วยให้หายจากโรคที่กำลังเป็นอยู่ตอนนี้ มีการโพสต์คลิปลง TikTok ครับคุณผู้ชมนะครับถามว่าอยากรู้ว่าที่กระบี่เนี่ยเหล็กไหลช่วยได้จริงไหม นี่เขาบอกว่าที่กระบี่นะครับเหล็กไหลอยู่ที่กระบี่เนี่ยจะสามารถช่วยเขาได้จริงไหมจากเรื่องโรคตุ่มน้ำพองเนี่ยนะครับ แล้วก็ภูมิแพ้อยากจะรู้จริงๆว่ามันรักษาคนได้จริงหรือเปล่า ก่อนที่พี่เมฆจะโพสต์คลิปลง TikTok โชว์กินน้ำเหล็กไหลโดยระบุข้อความบอกครับว่าน้ำเหล็กไหลจังหวัดกระบี่บ้านผมเองผมขอดื่มโชว์ขอให้ลูกช้างพ้นจากโรคร้ายหายเร็วๆด้วยเถิดไปดูคลิปครับ
นะโมพุทธายเพียง ขอให้หายจากโรคนี้ ขอให้ผ่านพ้นไป ขอให้ปลดพันธการที่เป็นอยู่ ให้หายขาดให้หายภายในเดือนนี้ แล้วจะกลับกระบี่ทันทีไปหาอาจารย์ที่ เขาพนมเหล็กไหล
ครับ พี่เมฆก็เชื่อศรัทธาแล้วก็หวังว่าจะหายนะพี่เมฆ
ศรัทธา
ครับ
ด้วยใจครับ หวัง ถ้าดื่มแล้วไม่ศรัทธาอย่าดื่ม มันไม่ช่วยอะไรพวกเรา มันเป็นความคิดส่วนตัวส่วนบุคคล ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็เรื่องส่วนบุคคลไม่เกี่ยว นะครับ
รักษามา4
ก็
ปีอันนี้ก็คือความสบายใจกำลังใจ
เป็นกำลังใจครับใครเป็นใครป่วยก็อยากหาย ไม่งั้นคนจะไปคนเนี่ยคุณจะบอกว่าคนหลายพันคนงมงายไปรอเข้าคิวเป็นกิโล ก็ไม่รู้สิคิดเอาเอง แต่ถ้าคุณป่วยแล้วเกิดว่า เกิดหายขึ้นมา ก็คิดเอาเองก็นะ ก็ไม่เราไม่ได้งมงายแต่ว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ก็ขอให้คนที่ไปเข้าคิว ขอให้คนไปล้านคน5 ล้านคน10 ล้านคนไปไม่ต้องมากครับ ขอสักล้านคนก็ได้ ไม่ต้อง5 ล้านคน หาย
ได้ครับพี่เมฆ ครับ
โอเคครับพี่เมฆขอ insert
นี่ครับคุณผู้ชมก็เป็นความเชื่อนะครับหวังว่าจะหายจากโรคร้ายก็เลยลองกินน้ำเหล็กไหลตามความเชื่อที่เขาว่ากันว่ามันจะช่วยรักษาภูมิแพ้ตุ่มน้ำพองต่างๆที่พี่เมฆเนี่ยกำลังเจอแล้วก็กำลังเผชิญรักษาอยู่ในตอนนี้นี่ก็เป็นความเชื่อของพี่เมฆเขานะครับก็แล้วแต่คนจะเชื่อแต่ก็หวังว่าพี่เมฆเนี่ยจะหายจากโรคร้ายนี้โดยเร็ววันนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ